สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับฝนนะคะ ในมุมมองดัชนีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันพุธที่ สาม เดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คู่ ดี อี สี่สิบ กันเลยดีกว่านะคะสำหรับคู่ ดี อี สี่สิบ นะคะใน Time Frame Day จะเห็นว่าราคานะคะ ภาพใหญ่เลยเนี่ยเหมือนมีการพักตัวใช่ไหมคะอ่าเป็นการพักตัวในรูปแบบใหญ่นะคะ แต่เทรนด์ปัจจุบันค่ะ ฝนจะบอกแบบนี้ก็คือราคาเนี่ยมีการทำ high ทำ low ที่ต่ำลงนะคะ นี่เซตนี้นั่นเองเนาะ แล้วราคาค่ะ เหมือนปรับตัวขึ้นไปนะคะ แต่ยังไม่ทำ high ชนะ high ก่อนหน้าค่ะ แล้วมีการปรับตัวลงมาอยู่นะคะ ซึ่งปัจจุบันหน้าเทรด sell นะคะ ยังคงได้เปรียบอยู่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูโซนกันนิดนึงดีกว่านะคะ โซนในปัจจุบันนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเคยมีโซนอันเก่าอยู่นะ แต่ราคาเนี่ยได้ทะลุไปเรียบร้อยแล้ว แต่การทะลุของเขาอะค่ะ เป็นการทะลุที่ไม่ได้ปิดเนื้อนะคะอ่าปิดแทงไส้ลงมาแบบนี้ เรายังสามารถใช้โซนนี้ในการเข้าเทรดได้อยู่เนาะ แล้วก็โซนด้านบนนะคะ จะเป็น supply จุดนี้ค่ะ ที่ยังคงรอรับราคาได้อยู่นะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า supply เนี่ยยังคงดันราคาลงมาได้นะ และเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะ ก็คือในหลายๆวันที่ผ่านมาเห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแท่งที่เขาอะ ปิดไส้ นะปิดไส้นะคะไม่สามารถยืนเนื้อทะลุได้นะ จะมีแค่แท่งเมื่อวานเนี่ยเริ่มมีการปิดเนื้อนะคะ แต่ก็กลับลงมานะคะ ด้านล่างไม่สามารถยืนเหนือขึ้นไปได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อใน time frame เล็กๆกันนะคะ ใน time frame เอส สี่ เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยได้กลับเป็นขาขึ้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นการขึ้นเพื่อลงต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ค่ะมี pattern อยู่หนึ่ง pattern นะ นี่นะคะ ถ้าราคากลับขึ้นไปด้านบนมีโอกาสเหมือนกันที่จะต้อง sell ลงมาเนาะ เพราะว่าภาพใหญ่ของเรานะคะ ยังเป็นภาพ sell เนาะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวลองกาง Fibo กัน ราคานะที่เราจะได้เข้าเทรดเดี๋ยวตีกรอบไว้ให้นะคะ จะเป็นกรอบราคาตรงนี้นะ นะให้ไว้เป็นแท่งอ่า ตรงนี้สีส้มนะคะ กรอบสีส้ม ซึ่งราคาเนี่ยนะคะ จะอยู่แถวแถวกรอบ สี่หกศูนย์ นะคะ ถึงกรอบ ห้าสี่ศูนย์ ระยะตรงนี้นะ อยู่ที่ประมาณ โอ้ แค่ในกรอบเนี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบ pip แล้วนะ ถ้าเราจะวาง เอส แอล เนี่ย เราควรวาง เอส แอล เหนือสวิงด้านบนนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเจอ คิว เอ็ม ใน เอส สี่ นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีกรอบราคาที่ใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรานะ drop ลงไปใน time frame ที่เล็กลงนะคะ เราสามารถที่จะรอ คิว เอ็ม ด้านในอีกเซตหนึ่งนะ เป็นตัว confirm ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราเห็นแล้วว่าราคานะคะ มีพฤติกรรมแบบนี้นะ เป็นพฤติกรรมกลับตัว แล้วโซนหลักมีตรงไหนบ้างนะ โซนที่เห็น จะมีตรงนี้นะคะ ที่เป็น supply ของ เอส สี่ เนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือแถวแถวกรอบ คิว เอ็ม ของเราเลย นี่จะเป็นกรอบนี้นั่นเองนะ ที่ราคาเนี่ยทับซ้อนกันอยู่นะ ตรงจุดนี้น่าสนใจนะคะ ส่วนด้านล่างนะ ราคาที่มีความน่าสนใจนะคะ จะเป็นตัวด้านล่างเลยนะ สวิงด้านล่าง มองว่าเป็นสวิงแถวๆนี้นะคะ เพราะว่าตรงกลางเนี้ยเขาเกิดจาก low over นะอาอาจจะทำให้เรานะเห็น pattern ไม่ชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามนะอย่าลืมว่าตรงนี้นะมีแนวรับที่สำคัญอยู่ด้วยนะ ซึ่งแนวรับตรงนี้เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่ราคาเนี่ยจะลงมาใช้อีกรอบนึงแล้วเด้งอ่าเหมือนตรงนี้นั่นเองนะคะ ราคาลงมาใช้แนวรับนะคะ แล้วก็เด้งตัวกลับขึ้นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันเนาะที่เราจะเห็นภาพนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือการขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาที่แนวรับนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะเห็นว่า เอส สี่ เนี่ยเขาดูเป็นขาขึ้นที่เสียเทรนใช่ไหมคะ เพราะว่าสามารถทำ swing low ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้แล้ว ทีนี้การเดินทางของเขาอะค่ะ มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่ใน time frame เล็กๆเนี่ย เราจะสามารถที่จะ buy ขึ้นไปได้ก่อน แต่การ buy ของเราค่ะ เราก็ควรที่จะมี pattern เนาะในการ buy ดังนั้นจุดนี้นะคะ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเกิด demand zone จุดนี้ หนึ่ง จุดนะคะ ซึ่งเป็น demand ของ time frame เอช หนึ่ง นะ จากการที่ทำผลงานตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะมี im ที่ไม่ได้สวยมากนะคะ แต่ทำผลงานได้ก็ติเอาไว้ก่อนเนาะ ส่วนด้านบนนะ เราก็จะมีเซตนี้ที่ยังรองรับราคาได้อยู่ เพราะฉะนั้นหน้าเทรดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าเทรดที่ buy ขึ้นไปเพื่อ sell ลงต่อนะจุดนี้นั่นเองเนาะทีนี้ค่ะ ถ้าเราจะสามารถ buy ได้ pattern ต้องเป็นแบบไหนนะคะ เราก็จะเห็นว่า pattern ตรงนี้เรามีแล้วนะคะ เราก็ต้องหาจุดที่เขาสามารถปึ้งแบบนี้ขึ้นไปนะคะ เพื่อไปหาจุดด้านบนแล้วเราก็ sell ลงมาต่อตาม คิว เอ็ม ภาพใหญ่นั่นเองค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยขอวาดเอาไว้ให้คร่าวๆเนาะถ้าราคาเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็ควรที่จะทำสองสวิงนะ แล้วถ้าราคาเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะคะก็สามารถ buy ตรงนี้ขึ้นไปได้ แล้วก็ sell ลงมาที่ตรงนี้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องดูด้วยว่าณกรอบราคาที่เขาขึ้นไปเนี่ย เขาสามารถที่จะทำ pattern กลับตัวให้เราได้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าด้วยความที่กรอบกว้างมากๆอะค่ะ เราควรจะมี pattern รองรับนะคะประมาณนี้ค่ะ ดี อี สี่สิบ จบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ยู เอส ร้อยนะคะสำหรับ ยู เอส ร้อย เราจะเห็นว่าราคาเนี่ย จุดที่เขามาติดอยู่นะคะ นี่ยังคงเป็นโซนตรงนี้นะคะ เป็นโซนที่ strong มากๆ ก็คือเป็นโซน demand ในเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ เขาทำผลงานได้ ตรงบริเวณนี้นะอ่ะเราก็จะสามารถตีให้เขาเนี่ยเป็น demand ที่แข็งแรงได้อีกหนึ่งจุดนะคะ พอ drop ลงไปใน time frame ที่เล็กลงเนี่ย จะเห็นว่าเทรนขาขึ้นใน time frame day นั้นนะคะ เริ่มมีการพักตัวออกข้าง พักตัวออกข้างได้ยังไงนะคะ ก็ดูว่า swing high ของเขานะคะ เป็นยังไงคะ เริ่มทำ high ที่ต่ำลง เริ่มทำ low ที่ต่ำลงและมีโอกาสเหมือนกันที่น้องจะเป็นปากปิดนะคะ แล้วค่อยเลือกทางอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะน้องอาจจะพุ่งขึ้นไปก็ได้หรือลงมาด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้ค่ะ ให้เราลองดูว่าเมื่อวานนี้นะคะ จุดนี้มีพฤติกรรมเกิดขึ้นหนึ่งพฤติกรรมนะคะ ก็คือ นี่แถวแถวนี้เนาะจะเป็นใน time frame เล็กๆ ก็คือมี คิว เอ็ม นะคะ เกิดขึ้นที่บริเวณนี้เป็นการกลับตัวในเทรนขาขึ้น เหมือนเวลาเขาพักตัวค่ะ เขาก็จะต้องแสดงพฤติกรรมบางอย่างให้ให้เราเห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้เขามีการพักตัวออกข้างนะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะที่เขาจะกลับขึ้นเทรนเดิมนะคะ เขาก็จะหา pattern มา support หน้า buy นั่นเอง ซึ่งจุดนี้เนี่ยได้ buy กันไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะอ่าจุดนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะ จุดที่เราจะต้องเฝ้าสังเกตก็คือราคาเนี่ยควรที่จะหา pattern ให้เรา buy ต่อไป อย่างเช่น พฤติกรรมนี้นะคะเออได้เช่นเดียวกันนะ แล้วเราก็จะเข้า buy ตรงนี้เหมือนกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าพฤติกรรมเนี่ยเขามีโซนแบบนี้นะ เขาจะมีแนวรับที่สำคัญตรงนี้ด้วย นี่นะคะ สวยมากๆเลย แต่ทีนี้เราต้องดูอีกทีนึงนะว่าราคาเนี่ยจะเป็นไปตามเป้าอย่างที่เราคาดไว้ไหมนะคะอ่ะอาจจะเป็นตาม pattern นี้ก็ได้ อันนี้โซนยังไม่เกิดขึ้นขออนุญาตลบออกนะคะ หรืออีกพฤติกรรมหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้เขามีแนวต้านใช่ไหมคะ ถ้าราคายังไม่สามารถหลุดกรอบตรงนี้ได้จริงๆนะ ราคาเขาอาจจะพักตัวอยู่แถวนี้แล้วกลับขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าวันนี้นะหน้าเทรดนะคะยังคงมอง buy เป็นหลักนะคะ ถ้าเรา drop ลงมาค่ะใน เอช หนึ่ง เราจะเห็นว่าจุดตรงนี้นะมีโซนเกิดขึ้นหนึ่งโซน ซึ่งโซนตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าเขามี pattern ต่อเนื่องด้วย แต่ pattern ต่อเนื่องของเขาเนี่ยนะอาจจะแบบว่าต้องลองดูเนาะว่าตรงนี้เขาสามารถทะลุไปได้หรือเปล่านะคะะถ้าราคากลับลงมามีโอกาสเหมือนกันนะที่จะมาใช้แค่นี้ แล้วปรับตัวขึ้นต่อตามหน้าเทรดเดิมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโอ้โหวันนี้นะเข้า win ก็คือหน้า buy เนาะเพราะว่าราคาเนี่ยค่ะ support ให้หน้า buy เนี่ยได้เปรียบนะทีนี้เดี๋ยวฝนขออนุญาตวาง pattern นี้ไว้ด้วยนะคะ ข้างๆกันดูซิว่าวันนี้เนี่ยราคาเนี่ยเขาจะมาตาม pattern ไหนนะคะ อาจจะเป็น pattern นี้ก็ได้หรือ pattern ด้านนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าราคาเนี่ยตรงนี้เขาไม่สามารถหลุดไปได้นะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญเนี่ยราคาเขาอาจจะลงมาใช้โซนด้านล่างแล้วปรับตัวขึ้นต่อก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแผนวันนี้ง่ายไหมเอ่ย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะเรามารอลุ้นกันว่าจะไปตาม pattern ที่เราวางแผนไว้นะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พอร์ตเดินหน้าถอยหลังวนๆอยู่อย่างนี้ หรือแย่กว่านั้นคือพอร์ตแตกแล้วออกจากตลาดนี้ไปเลย บางคนเป็นมือใหม่เทรดทอง บางคนเทรดมาปีกว่า แต่ไม่ได้เข้าใจพฤติกรรมเทรดทองคำจริงๆ ทำให้กำไรหดหดหายหาย พอร์ตเดินหน้าถอยหลังวนๆอยู่อย่างนี้ หรือแย่กว่านั้นคือพอร์ตแตกแล้วออกจากตลาดนี้ไปเลย จนหลายคนมองว่าการเทรดทองเนี่ยเป็นเรื่องยาก เพราะเขาไม่สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง จริงไหมคะ วิธีทำกำไรมันมีเยอะมากถ้าคุณอยากเข้าใจวิธีการเข้าเทรดทองคำ มีผลลัพธ์การเทรดทองคำที่ดีขึ้นและยั่งยืนในตลาดนี้ มือใหม่เริ่มต้นเทรดทอง The Event on Site เต้ยจะพาทุกคนมองเห็นท่าเทรดทองคำที่พบบ่อยที่เต้ยใช้อยู่ทุกวันนี้ พาเวิร์กช็อปลงมือทำอย่างใกล้ชิด ติวเข้มทุกกระบวนการให้คุณได้เข้าใจพฤติกรรมทองที่ถูกต้อง เรียนกันสดๆกับเต้ยหน้างานจริง วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ เปิดลงทะเบียน แปดโมงครึ่ง และเรียนกัน เก้าโมงครึ่ง ยิงยาวกันถึง ห้าโมงเย็น ที่ตึกไทย ซี ซี ทาวเวอร์ ลงสถานี บี ที เอส สุรศักดิ์ ที่นั่งมีจำนวนจำกัด รีบทักหาแอดมินก่อนที่นั่งเต็มนะคะ